เพิ่งเคยเห็นต้นนี่ลูกนี้แก่แล้วเหลือง แต่มันก็ยังแข็งอยู่นะ นี่ก็อีกลูกนึง โอ้โหแข็ง แข็งมาก นี่ มาเจอต้นเลมอนในม่อนคลุยโฮมสเตย์เนี่ยนะ แต่เพื่อนบอกว่าเป็นเลมอนใช่ไหม แต่ฝรั่งอ่ะเขาไม่มีมะนาว ลูกเล็กๆแบบเราเขาจะมีลูกใหญ่แบบเนี้ย ที่เอาไป ใส่ เอาหงอาหารนะที่ไปปรุงอาหารน่ะ นี่แต่มันเหลืองแล้วยังแข็งอยู่เลยนะ ไม่น่าจะ มันสุกก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจ ไม่กล้าเก็บของเขาหรอกพอแล้วค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ยังเขียวอยู่ โอ้ลูกเบลอเลย นู่นข้างล่างนู่น เลมอนในม่อนคลุยแคมปิ้งนี่แหละเขาปลูกไว้ เนี่ยดูซิลูกเบลอเลยอีกข้างหนึ่งเป็นสี เหลืองและอีกข้างหนึ่งเป็นสีเขียว นี่ดอกมันเราก็เพิ่งเคยเห็นนะ ดอกสวยด้วย ดกนะเนี่ยต้นเนี้ยนี่อีกลูกหนึ่ง นู่นนู่นด้านนู้นอีกนั่น ลูกเบลอเลย เพิ่งเคยเห็นต้นมันนี่แหละ นี่ลูกนี้สุกมากแล้วเนี่ย เข้าไปทำอะไรได้ เลมอนคือ ฝรั่งเขานิยมนะ